สิเป็นปอบกินไก่ <laughs> พี่น้อง ไก่อบจ้ะกะซื้อมาเพื่อนุ่มๆน้ำนั่นล่ะจ้ะเพราะว่าอันตัวนึงเนาะ
Så borde vara.
Pappa. Mycket. Sluta.
Slut. Ja.
Mycket.
Ja, säg att du är sex eller så.
แบบนี้
โอเค ส้มตำทุกคนส้มตำส้มตำมะละกอมะละกอ
วันนี้ไม่ใช่ตำซั่ว
ไม่ใช่อันนี้ตำมะละกอ
ตำมะละกอ
ใช่ เป็นตาแซ่บเนาะ นี่จ้ะ
ส้มตำมะละกอ
ส้มตำส้มตำ
มันคือสิแซ่บเนาะแม่ สุดยอด
มันคือต้องถามว่ามันคือสิเผ็ดเนาะแม่ <laughs> มันคือสิเผ็ดเนาะนั่นล่ะทุกคน ไปกินข้าวแลงจ้ะ ทุกคนจ้าอาหารเย็นวันนี้จ้าวันเสาร์เนาะ ส้มตำอีแม่จ้ามีผัก นี่ ผักร่วมแล้วก็กะหล่ำจ้ะ ไก่อบหนึ่งตัว วันนี้หนุ่มๆเฮ้ย ทำอะไรยอง ตีตูดไก่อะ <laughs> คือเนาะ นี่จ้าของหนุ่มๆเป็น Taco จ้าทุกคนป้าป๋าด้วยฝีมือป้าป๋าเนาะสำเร็จรูปจ้าทุกคน
Chicken.
ใช่อันนี้เป็น เนื้อไก่บดนะจ๊ะทุกคน จ้า
I cut up chicken.
เนื้อไก่บดเนาะโอเค
สวัสดีครับทุกคนทักทายทุกคน
Tjena, eller tjena, eller.
สวัสดีทุกคนสบายไหมพงสบายดี
ทักทายกันด้วยจ้ากินข้าวแลงกันจ้ะ โอเคตักเลยลูกตักเลย
เลยลูก จะเอาอะไร
Börja.
อ้าวตักเลย
Ja, börja.
Vilken ska du ha?
อืม
Jag tar den här fått. Mamma redan
Jag försöker vara snäll.
เอาเลย
Ta då! Klara av det själv, Matthew. Du är ju vuxen, säger du ju.
จริงๆกินกับอันนี้ได้
Därför du får
เหรอ
ใช่ไหมแม่
อืม
ต้องเอา
Men sluta lek, snälla ni två.
Det är ju.
ทานเย็นง่ายๆจ้าเนี่ย
Det blev lite mycket.
Det är så. Men Matthew, vad håller du på med?
Det blev lite mycket.
อันนี้
Fick jag lite.
Det där får du ta på din.
Det blir lite smått. Så. Det är den här lite smått.
มีชีส มีข้าวโพด มีแตงเนาะจ้ะมีหัวหอมใหญ่ แล้วก็มีซอสแดง ซอส Taco เนาะจ้ะข้าวโพด แล้วก็มีซอสเปรี้ยวจ้ะทุกคน ที่กินกับ Taco นะจ๊ะ
ใส่ชีส
ใส่ถ้วยไผถ้วยมันแล้วก็สิ mix ให้มันเข้ากันนะจ๊ะแล้วก็จังใส่อันนี้ เนี่ย มันจังสิได้รสชาติที่กลมกล่อมขึ้นนะจ๊ะทุกคน นี่เหมือนแมทธิวเฮ็ดนะจ๊ะ ประมาณนี้
ครับอีลีเดอ
ครับอีลีเด้อ
Vänta, sen jag inte klar.
นั่นของพ่อ นี่ของบักหยองยังไม่ได้เลยเลยหยอง
ไม่ไม่ได้
บักหยองบักเขียบใส่นี่เบิ้ง
ครับทำอย่างนี้ทุกคน ใส่งี้ไว้
อืม
นี้เอาอีก
อืม
ใส่ตรงนี้
อืม
Där.
อืม
Lite mer här.
อืม
เราก็ต้องรอพ่อ
รอพ่อ
อย่างนี้ต้อง mix
อย่างนี้เอา sour cream
เหรอ
ใส่ไปอย่างนี้
อืมเป็นตาแซ่บเนาะ
ครับ
อืม
กินเลย
กินเลย โอ้โหแซ่บอีหลีเด้อ
อืม
อืม
อย่างนี้
กินอย่างนั้นเหรอพ่อ
Yes.
อืม
And then white cream on top.
อืมตามสไตล์ไผมันจังสี่น่ะจะไผสิปรุงเครื่องแบบใดกะเลวไปย้องไปได้ล่ะ
เฮ้ยอย่างนี้
เอออืมอร่อย
Ja.
อืม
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 แซ่บปะ
แซ่บ ก็ไม่เอาได้
แม่เอาได้ค่ะ
เดี๋ยวแม่มีสองอย่าง
แต่แม่มีอาหารของแม่แล้ว สิเป็นปอบกินไก่ <laughs> พี่น้อง ไก่อบจ้ะกะซื้อมาเพื่อนุ่มๆน้ำนั่นล่ะจ้ะเพราะว่าอันตัวนึงเนาะ กะนี่พี่น้องเอ้ยกินกับส้มตำจ้ะ
อือหือ
นี่ มื้อนี้ขอใส่แบบใส่มือเด้อจ้ะ อบอันนี้ หาอันนางนะ
สิ แล้วก็ตรงนี้ อันนี้ผมจะชิมด้วย
เล็กเอาเลย
อือหือก็จะกินกับ Taco
ขออนุญาตใส่มือแล้วจ้ะ ใส่ไหม
ได้ครับ
ใส่ไหมพ่อ
ใช่เป็นลีเดอร์
เดี๋ยวอเล็กค่อยเอานะ เป็นตากล่องให้เมย์เดี๋ยวค่อยเอา
อือหือ
Oh jävlar.
ถ้าแม่ใส่ขนมจีนมันเป็นตำซัว ขนมจีนเป็นซัว ไม่ใช่
เดี๋ยวขันละน้ำเนาะบ่ละ มันเป็นชื่อเรียกเฉยๆลูก
อือฮึ ก่อน
น่ากินจ้ะ
อือฮึน่ากินดี
กินข้าวน้ำกันจ้ะทุกคน
ครับ แซ่บพอใช่ไหมแม่
แซ่บครับอเล็ก อเล็กจะเอาน่องไก่ใช่ไหมหรือเอาตรงนี้แม่ฉีกให้
เอาหมดได้
เอาหมดได้
เอาก็เอา
ผักนี่อร่อยจ้ะ
อันนี้มันขมบ่
อันนี้ขม แบบเนี้ยขมอเล็กบ่มักดอก
ไม่
ขมขมอ่ะ
อือฮึ
ยองจะเอาไก่
ครับเอาแบบนี้บ่ได้บ่
เอาได้เอาอะไรแบบไหนก็ได้ครับ เอาเลย แค่นั้นเหรอ
เอาอีก
เอาอีก
You make special taco nu?
อย่างนี้ใช่ไหมแม่
ได้ครับ
ได้ครับ ต้องเอาข้าวโพด เอาชีสนิดหน่อยเอง
ชีสนิดเดียว
ข้าวแตงเยอะ เอ้ยjag såg inte.
Klar, herregud.
Jagซอส Ja.
Jag bara filmar.
ก็แบบครีม ก็กินเลย ไม่ได้มาแล้ว ทำแบบนี้ทุกคน จะแสบบอ
คิดว่านะครับลูกอเล็กแซบมันก็แซบครับ แต่อเล็กต้องใส่ไอ้นี่เข้าไปด้วยครับลูก
อือหือ
ไม่งั้นมันจะชิมแต่ไก่ใช่ไหม
อืม อืม
<laughs> เป็นไงเคียบ
ไม่ร้อน
แซ่บปะ
Yes.
แฮตดูเคียบเอลบักซีดา
อืม
Jag
ดูแฮตบักซีดา พูดสิ
Baksida.
บักซีดา คันละฝรั่งพอไทย
Oh, I think you mean handsome.
บักซีดา อีสาน
I think that was handsome.
handsome man อ่ะอ๋อโอ้โห
Baksida.
ไม่เข้าใจพ่อเนาะ
แห่งจำอะไร
handsome อะไร
Hey, you see in camera? Handsome?
<laughs> จริงเหรอ กินไป
เอาไหนแม่
จะกินอันไหนก่อนเอามา
เอาไหน
Vad du vill
Jag vet inte mamma.
Choklad นะทออุด ฮะ กินอิ่มแล้วก็จะตบท้ายด้วยของหวานจ้ะทุกคน
Ett Mamma, jag måste mamma.
อันนี้ 4 ชิ้น ชิ้นละ10 โครนจ้ะทุกคนนี่ โอ้ยบ่เห็นอ่ะ40 โครนจ้ะ4 ชิ้นพอดีในนี่ ขนม เค้ก
Min kompis, hon kan inte ens snacka.
Norska.
โอ้โหน่ากินมากเลย
เอ อือหือ
เออ
เอาก็เอา
เอาเลย เอาก็เอา คนละชิ้น <coughs> วันนี้มีของหวาน
Men varför tar du den i mitten?
Jag tänkte den så godast ut antagligen.
เอาให้พ่อด้วย
Yes.
เอาพ่อเอง
Ja, han var där själv. Ingen sanning.
Varför börjar du med i mitten?
Det så godast ut.
Han alltid, han ville ha fin.
Nej men man tar inte det där.
Det tillhör ju min kaka ser du väl?
Är det
Jo.
mycket? Vet du betyg pen och ren och pen?
Här har du ren.
Nej. Jag menar kaka som du har.
Nej. Åh, kaka. Varför tar du inte den i mitten?
Nej, nej, nej.
Varför tar du inte den i mitten för? Ja, jag vill bli gift också.
เออกินเลยครับ โอเค
En för mamma.
Mamma, jag måste äta dig, mamma.
ใช่
Nej, jag... Nej!
Med fingrarna.
Av med fingrarna.
โอ้โห โอเคจ้ะทุกคน กินเค้กกัน
Jag vill se.
จ้ะ
Nej, inte där som det är.
Är låst!
กินเลยจ้ะ กินเลย
กินเลยก็เลย
เค้กช็อกโกแลตจ้ะ
อืม
Vad kan jag åt dig? Ta med händerna.
เป็นไง
Vadå? Har ni redan smakat?
Nej, jag tog det där som var löst. Kom igen nu, Matthew.
Ja.
อร่อยมาก
Matthew kommer inte ens igenom kakan.
อืม แซ่บ
Mm.
ใช่ปะ
Jag älskar choklad.
เอามาดูตรงนี้ด้วยไหม
Det var jättegod ju. Mamma, röjma.
อร่อยดี
Varför är det bara att köpa en?
ว่าเอ็นเดสตูบิตะ
อืม
Jag vet inte vad man åt.
กินจนหมดแล้วลีลาเกินนะ อร่อยดี
Mm, så god det var.
ป๊าป๊า มิกะ
Röjma.
Sluta. Sluta. Micke! Micke! Sluta!
Var det inte god då?
Micke, sluta!
Arroyo?
Sluta! Jag sitter fast i fönstret.
Kom, kom. Men det, när man för svenska så är det så här på film, då är det så här. Man bara: Arroyo!
Micke, sluta! Fy fan! Mm,
I say the same, then you bara sluta, but when you say Arroyo, it's okay.
Ja. ทุกคน
What's the difference that you say and I say?
โอเคคำหนึ่งนะทุกคน
Some different and I say
Helvete! Du sitter bara i fönstret!
Mamma, hela kameran
พี่ทองเดินเขาแก่ไปเฮ้ยจับไปไปแล้วทุกคนเด้อฝากขึ้นไปแค่นี้จ้ะทุกคนเหลือครึ่งนึง
บ๊ายบาย
เด็กแล้ว